สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานกันนะคะ ทำจากซองกาแฟนะคะ เราจะทำเป็นรูปลูกอมหรือทอฟฟี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หนึ่งซองเราจะทำลูกอมได้สองเม็ดนะคะ แต่แป้งจะเน้นเป็นที่ตัวหนังสือนะคะ ซึ่งเขาเขียนว่าเบนคาเฟ่นะคะ แป้งมองเลยว่าถ้าตรงตัวตัวหนังสือเนี่ย เม็ดกาแฟก็จะดู เม็ดลูกอมหรือว่าเม็ดลูกอมกาแฟของเราเนี่ยก็จะดูสวยขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวหนังสือเขาชัดค่ะ แป้งก็จะเน้นตัดตรงที่ตัวหนังสือนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำเทปกาวสองหน้านะคะ มาตัดให้ได้ความยาวใกล้เคียงกับซองกาแฟของเรานะคะ แล้วเราก็สอดเข้าไปเลยค่ะ เพื่อเราจะติดซองกาแฟของเราให้ชิดกันนะคะเมื่อด้านหนึ่งชิดแล้วนะคะ เราก็ตกแต่งทรงนะคะ สิ่งที่สำคัญที่แป้งใช้ก็คือ เราจะใช้สำลียัดช่วยให้ลูกอมของเราเนี่ยมีความเม็ดโตขึ้นนะคะ เพื่อให้เวลาเราเราทำแล้วมันซองมันจะไม่ยุบค่ะ จากนั้นก็ใส่เหรียญไปเลยนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งเราก็ใช้เทปกาวสองหน้าเช่นเดียวกันค่ะทำแบบเดียวกับขั้นตอนแรกเลยนะคะจากนั้นนะคะ เราก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยกดด้านข้างแต่งทรงให้เหมือนลูกอมเลยค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรใบเลื่อยนะคะ เล็มที่หัวเล็มที่ท้ายของเม็ดลูกอมเลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้เหรียญโปรยทานที่ทำมาจากซองกาแฟแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานที่ทำมาจากซองกาแฟค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ